ช่วงนี้ใครรู้สึกนอนไม่หลับบ้างไหม ตื่นกลางดึก ตื่นเช้ามาแล้วก็ยังง่วง เหมือนร่างกายไม่ได้พักเลย รู้ไหมว่าสาเหตุไม่ได้มาจากความเครียดหรือมือถืออย่างเดียวนะ แต่มันมาจากอาหารที่เรากินแล้วก็ไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องนั่นแหละ อาหารที่เรากินเข้าไปไม่ได้ส่งผลแค่กับน้ำหนักตัว แต่มันยังส่งผลต่อสมอง แล้วก็การหลับลึกโดยตรงเลยล่ะค่ะ ถ้าเรากินของมันหรือของทอด คาร์โบไฮเดรตที่มีน้ำตาลสูงๆในตอนเย็น ร่างกายจะหลั่งอะดรีนาลีนแล้วก็คอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นความตื่นตัว ส่งผลทำให้หัวใจเต้นเร็ว สมองนอนไม่หลับ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่หลับไปทั้งคืน หรือถ้าเราดื่มชากาแฟตอนบ่าย 3หรือเย็นจากนั้น คาเฟอีนจะไปยับยั้งการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วง ผลก็คือหลับยากตื่นง่าย แล้วก็หลับไม่ลึกค่ะ แถมไขมันในพุงยังไปกดทับกระบังลมทำให้หายใจลำบากในตอนนอน เสี่ยงภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วยค่ะ อาการเหล่านี้ซึ่งหลายคนไม่เคยรู้ตัวเองเลย ตื่นกลางดึกบ่อยๆ เพราะหายใจไม่สะดวก เอาเป็นว่าถ้าอยากนอนให้ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการปรับอาหารแล้วก็ลดพุงนะคะ มื้อเย็นเบาๆ ย่อยง่ายๆ เช่นปลาผักข้าวกล้องเล็กน้อย หลีกเลี่ยงของมันน้ำตาลแล้วก็คาเฟอีนและอาหารแปรรูป แล้วก็อย่ากินดึกนะคะ ควรห่างจากเวลานอนประมาณ 2-3 ชั่วโมง ที่สำคัญเพิ่มการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันเพื่อเผาผลาญไขมันสะสมด้วยนะ เอาเป็นว่าสุขภาพที่ดีไม่ใช่เริ่มต้นแค่ห้องฟิตเนส แต่มันต้องเริ่มต้นจากห้องนอนแล้วก็จานอาหารของคุณ เพราะถ้าเกิดนอนดีฮอร์โมนสมดุล คุมหิวง่าย น้ำหนักลดไว สุขภาพกลับมา เอาเป็นว่าคืนนี้ลองกินให้เบาๆ แล้วก็เข้านอนให้สงบ ร่างกายของคุณจะขอบคุณในตัวเอง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้แน่นอนค่ะ